เอาละครับทุกคนในที่สุดนะครับ Legends Reborn นะครับเขาชื่อ patch นี้ว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ หกจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ DBL โฉมใหม่มาแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มดูกันเลยนะฮะนี่คือหน้าตาที่เห็นนะครับทุกคนจากที่ผมเข้ามาเมื่อกี้คือจะเห็นว่ามันมี mission อะไรไม่รู้เด้งเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะรอมาดูพร้อมกันกับทุกคนเลยนะฮะว่ามันคือ mission อะไรนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็น mission ที่สะสมมาจาก อ่าเหมือนเป็นภารกิจใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่า อยู่ดีก็คือผ่านกันเพียบเลยน่าจะเป็นอันนี้นะครับ Goku Missions นะครับทุกคนนี่ก็คือโอเคชัดเลยนะครับว่า เหมือนด่านที่เราผ่านไปใน story นะครับมันก็จะมาแจกพวกตัวละครอีกแต่ส่วนใหญ่ตัวพวกนี้เราก็สิบสี่ดาวกันแล้วทั้งนั้นแหละนะฮะอันนี้ก็คือหน้าตา ยู ไอ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนจะเห็นว่า มันก็ ยังไม่ค่อยชินนะสำหรับผมนะทุกคนนะมัน <laughs> มันยังดูหน้าตาประหลาดประหลาดนิดนึงนะฮะยังไม่ค่อยชินแต่นี่ก็คือจะเห็นได้ชัดว่ามันค่อนข้างที่จะคลีนขึ้นนะฮะสีเนี่ยไปทางทางเดียวกันหมดเลยสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มีระบบ accept all แล้วนะครับทุกคนรับของพร้อมกันได้ทีเดียวเลยนะฮะอันนี้ก็คือจุดเด่นที่สุดนะครับของช่วงนี้คือจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือเราต้องเข้าไปนั่งกดรับทีละอันใช่ไหมทุกคนแต่คือรอบนี้คือง่ายมากก็คือเราสามารถอย่างเช่นหน้านี้เรากด accept all ไปเลยแล้วก็คือรับทั้งหมดที่ผ่านแล้ว อันนี้คือข้อดีมากๆนะฮะทุกคนก็ไม่ต้องไปนั่งไล่รับทีละอันนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าอัปเดตใหญ่ครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับใน Legend โฉมใหม่ของเรานะฮะจะมีข่าวตรงนี้นะครับเนี่ย Legends Reborn นะครับการเกิดใหม่ของ Legends นะฮะเวอร์มากนะครับ <laughs> ถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวก็เรื่องน่าเศร้าที่สุดอย่างแรกก็คือตอนนี้เขาจะเริ่มหยุดให้บริการนะครับกับ เครื่อง Android ที่ไม่ถึง iOS สิบ ใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีแรมต่ำกว่าสี่ลงไปเนี่ย อันเนี้ย คือผมไม่แน่ใจนะครับใครที่ไม่ถึงตรงเนี้ยว่ายังเข้าเกมได้อยู่หรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะฮะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราเห็นกันไปแล้วก็คือเรื่องของ ยู ไอ ที่มีการอัปเดตนะครับก็ หลายๆคนก็มีความคิดเห็นต่างออกไปเกี่ยวกับ ยู ไอ นี้นะครับทุกคนก็ผมส่วนตัวผมก็โอเคแหละนะครับทุกคนมันก็ได้มีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเปลี่ยนแปลงบ้างก็คงจะรู้สึกแบบ fresh ขึ้นอะไรอย่างงี้มั้ง <laughs> ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของระบบ Soul Boost นะครับที่เขาเปลี่ยนไปแล้วนะฮะตอนนี้ไปเปลี่ยนเป็น Boost Soul แทน <laughs> อันนี้คือไม่ได้เล่นมุกนะทุกคนนะจากใจมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนจริงๆนะครับแค่สลับกันตอนแรกเป็น Soul Boost ตอนนี้เป็น Boost Soul นะฮะก็ไอ้พวกนี้ก็จะน่าเอาไปใช้แทนเรื่องของอ่าการอัปเกรด Equip นะครับ Equipment แล้วก็เรื่องของ Art Boost นะครับจะไอ้ตรง Soul Boost หายไปแล้วนะครับ Soul Boost ตัวละครที่ต้องทำทุกตัวอย่างเงี้ยไม่มีแล้วแล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องการปรับสมดุลของการต่อสู้นะครับ อันนี้คือเรื่องใหญ่ที่สุดที่ผมมองว่า มันจะเปลี่ยนแปลง DBL ไปในทางที่ดีขึ้นได้หรือเปล่าทุกคนลองไปอ่านกันก่อนนะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ปรับนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็คือขณะที่เราชาร์จคีเนี่ยทุกคนเรากดค้างลงไปที่จอใช่ไหม แล้วเวลาที่เราต้องหลบอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องปล่อยมือก่อนแล้วเราค่อยแล้วเราค่อย swipe ข้างเพื่อที่จะหลบเพื่อที่จะ side step ถูกไหมทุกคน แต่ตรงนี้เขาจะตัดตรงส่วนนี้ออกก็คือหมายความว่าขณะที่เรากดค้างหน้าจออยู่เนี่ยเราสามารถปัดซ้ายปัดขวาเพื่อหลบได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น quality of life อย่างหนึ่งนะทุกคนก็จะทำให้เราไม่ต้องแบบเป็นสอง step ไงก็กลายเป็นแค่ step เดียวชาร์จอยู่ก็ปัดซ้ายปัดขวาจบแค่นั้นเองนะฮะก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวต้องฝึกให้ชินก่อนแหละนะทุกคนนะอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะแล้วก็เรื่องการปรับเรื่องของ tap action นะฮะ tap action คืออะไรทุกคนง่ายๆเลยไอ้พวกอ่า action ที่เป็นการกด tap เฉยๆอะอย่างเช่นอยู่ใกล้ๆมันก็จะเป็นการต่อยใช่ไหมอยู่ไกลๆจะเป็นการยิงช็อตออกไปยิงคีตรงนี้เขาบอกว่าจะเพิ่ม power นะครับน่าจะเพิ่ม damage แหละนะถ้าให้ผมเดานะครับทุกคนก็ต้องไปลองอีกที แต่ว่าตรงนี้ก็รู้กันไว้ว่าเรื่องของตรงนี้สอง สองอย่าง tap shot กับ tackle นะฮะจะมีการเพิ่ม damage tap shot เนี่ยมันหมายถึงยิงระยะไกลส่วน tackle หมายถึงพุ่งจากระยะกลางถูกไหมนะครับก็ต้องรอดูอีกทีนะฮะต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ผมมองว่าเนี่ยแหละมันคือต้องต้องเปลี่ยนสักทีก็คือเรื่องของการลงโทษเวลาระหว่าง combo นะครับเวลา combo เนี่ยทุกคนเราจะรู้กันดีว่าช่วงก่อนหน้านี้คือมันจะลงโทษโดยการที่ยิ่ง combo นาน damage เราจะเบาใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เพียงพอนะครับเพราะว่ามันจะมีหลาย ๆ ตัวละครอย่างเช่น Super Saiyan สอง สาม Goku หรือว่า Vegito Blue ที่มันแบบ combo ยาวแบบไม่มีวันจบได้เลยอะไรเงี้ย Super Saiyan สอง สาม Goku เล่นคู่กับมาจินเบจิต้าอะไรเงี้ยจะเห็นว่าสองคู่นี้อยู่ด้วยกันสลับกันไปกันมาเนี่ยคือไม่มีใครจบ combo นะฮะไปเรื่อย ๆ เลย ซึ่งในจุดนี้เขาก็จะเล็งเรื่องนั้นแหละนะครับที่จะมาแก้ ก็เลยเขาบอกว่าเพื่อเป็นการจำกัดปริมาณ combo เนี่ยนะฮะก็เลยมีการเพิ่มเงื่อนไขลงโทษนะฮะโดยการที่จะปรับเข้าไปกับเรื่องความเร็วจั่วการ์ด แล้วก็การฟื้น Ki Recovery เนี่ยนะฮะการฟื้นคีในระหว่าง combo เวลาที่บทลงโทษนี้ถึงจุดสูงสุด ก็จะทำให้เรื่องของความเร็วจั่วการ์ดเนี่ยหรือการฟื้นคีเนี่ยหยุดเลยนะครับ ทุกคนก็คือไม่เพิ่มแล้วคีไม่คีไม่ขึ้นแล้วการ์ดไม่จั่วแล้ว อันนี้คือบทลงโทษขั้นสูงสุดก็คือ แปลว่ามันจะ combo ได้ไม่ไม่มีทาง combo ไม่จำกัดแล้วนะฮะทุกคนเพราะมันจะมีจุดจบให้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่ว่าลงโทษถึงจุดสูงสุดเนี่ย มันต้อง combo ไปนานแค่ไหน จริงๆ น่าจะเขียนนะนะครับ ทุกคนจะได้ชัดเจนไปเลยเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครที่อยู่ใน standby ก็จะหยุดด้วย ก็คือเอาง่ายๆ สมมติผมเล่นอ่าซูเปอร์ไซย่าสองสามโกคูใช่ไหมแล้วผม combo ไป สมมติว่าไอ้ไอ้ที่ว่าเขาบอกว่าสูงสุดเนี่ย ทุกคนคือ เจ็ดสิบ ใช่ไหมเจ็ดสิบ combo คือต้องจบ ตอนนั้นอ่ะผมก็จะจั่วการ์ดไม่ขึ้นแล้ว คีก็จะไม่ขึ้นคีคีก็จะหมดแล้ว คือแบบมันมันต้องหมดอยู่แล้วใช่ไหม combo มาตั้งนานใช่ไหมทุกคน แล้วคีไม่ขึ้นแล้วก็คือจบ แล้วก็คือ sub เขาเนี่ยก็จะหยุดด้วย ก็คือสมมติว่าเราเพิ่งเปลี่ยนตัวมาแล้วเวลาเวลาเปลี่ยนตัวของเราจะอยู่ประมาณสามวิอะไรเงี้ย มันก็หยุดอยู่อยู่เท่านั้นเลย ก็คือเราจะปิดสลับตัวเอาตัวอื่นเข้ามาแทนไม่ได้ เพราะว่ามันจะกันเรื่องที่ว่าการที่ตัวใหม่เข้ามาแล้วมันมีคีมา combo ต่อหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ก็ได้เป็นลงโทษให้คือให้จบ combo ให้ได้เท่านั้นเลยตรงนั้นเลยนะฮะ ก็ดีเหมือนกันแต่ต้องลองไปใช้จริงๆนะทุกคนว่ามันมันได้ผลแค่ไหนเนาะเขาบอกว่านี่จะไม่ส่งผลกับเรื่องความเร็วจั่วการ์ด Ki Recovery หรือว่า sub เขาอ่าพวก ability ที่มันลดอะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะ ก็ make sense นะครับทุกคน โอเค แล้วข้อต่อมานี่คืออะไรที่ค่อนข้างจะแหวกแนวมากๆนะครับทุกคนก็คือปกติเนี่ยจำนวนการ์ดที่เราถือเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนมันจะขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราเอาลงสนามใช่ไหมทุกคนสามตัว อย่างเช่นสามตัวเราเอาไปมันเป็นแดงคู่เหลืองเหลืองแดงเหลืองอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการ์ดพวกนั้นใช่ไหมแต่ในจุดนี้เขาบอกว่าจะมีการเพิ่มเรื่องของว่าการ์ดที่เราที่เราถือเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสมาชิกที่เป็นตัว standby ด้วย อันนี้น่าสนใจนะฮะ standby เนี่ยน่าจะหมายถึงตัวสำรองหรือเปล่าในจุดนี้ ถ้าหมายถึงตัวสำรองนะครับ ก็น่าสนใจมากๆ เช่นตัวละครที่มันมีการถือการ์ดเขียวหรือการ์ดฟ้าเนี่ย มันก็ทำให้เราจั่วการ์ดเขียวการ์ดฟ้ามากขึ้นนะครับ แต่เขาชัดเจนไว้แล้วว่ามันจะมีการเพิ่มได้สูงสุดแค่การ์ดเขียวหนึ่งใบหรือการ์ดฟ้าหนึ่งใบเท่านั้นนะฮะ คือเพิ่มไปได้มากกว่านี้ไม่ได้ คือใครที่จะเล่นมุกแบบโอเคเอาใส่ตัวละครไหนอะพวกมิสเตอร์ซาตานหรืออ่าฟรีเซอร์สักตัวหนึ่งอะที่มันมีการ์ดฟ้าการ์ดเขียวอะไรเงี้ย ถ้าใส่ไปเยอะแค่ไหนก็ตามมันจะเพิ่มแค่หนึ่งเท่านั้น อันนี้น่าสนใจทุกคนแต่ว่า คือการที่มีการเพิ่มการ์ดเขียวอย่างนี้ก็แปลว่าตัวในช่วง Anniversary อาจจะมีตัวที่ถือการ์ดเขียวการ์ดฟ้ามาอีกก็เป็นได้ เพราะแน่นอนว่าเราคงไม่ไม่ไม่ไปขุดเอามิสเตอร์ซาตานหรือว่าฟรีเซอร์ตัวเก่านั้นมาเข้าร่วมทีมเพื่อที่เราจะต้องการการ์ดเขียวการ์ดฟ้าเพิ่มนะฮะ นอกจากจะแบบอยากมีม <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ แต่นี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องอาการปรับ balance ของ สอง ตัวละครนะครับ ก็ราชาปีศาจพิโกโลกับแทมเบอรีนนะฮะ เพิ่ม damage การ์ดก็นั่นแหละถึกขึ้นแค่นั้นแหละนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะในจุดนี้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการปรับการได้ตัวละคร อันนี้ก็ของผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนไอ้พวกตัวโกคู mission นะฮะ ที่เราได้โกคูจากนั่นแหละทุกร่างเอาง่ายๆที่แจก C Power นะครับ อันนี้ก็จะน่าจะง่ายได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบใหม่นะครับ ก็คือ beginner mission นะฮะซึ่งอันเนี้ยไอตัวละครที่เขาโชว์เนี่ยแปดตัวเนี่ยคือตัวละคร free to play นะครับ ผมก็เลยถ้าให้เข้าใจไม่ผิดเนี่ยคือ mission เหล่านี้นะครับจะเป็นการที่เราจะสามารถฟาร์มตัวละคร free to play ได้ง่ายขึ้นทุกคนปกติคือ free to play พวกเนี้ยจุดนี้คือมันไม่วนแล้วไงบางอีเวนต์อะนะครับแล้วมันก็คือเราต้องไปเล่นไอ้โหมดไอ้ Full Power Battle ใช่ไหมทุกคนเพื่อที่จะไปเก็บตัวละครพวกนี้แต่จุดนี้ก็คือมีให้ง่ายขึ้นสำหรับ beginner mission สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ทันตัว free to play เก่าๆนะครับอันนี้ก็ดีมากๆเนาะแล้วก็มีเป็น mission Go for it Intermediate Mission นะครับอันนี้ก็เนี่ยมีการเพิ่มตัวละครเข้ามาไอ้พวกเนี้ย น่าสนใจมากนะครับทุกคนเพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้คือมันตัวที่สุ่มสุ่มหาได้นะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวแบบตัวฟรีนะทุกคนอันนี้คือทางนั้นเลยนะโกฮังแดงใส่แว่นตัวเนี้ยจีเลนซามาสึฟ้าแล้วก็ Orange Piccolo เนี่ยนะครับพวกนี้ก็ตัวที่นี่ทางนั้นเลยนะครับตัวที่ต้องสุ่มหาเท่านั้นซึ่งไอ้พวกเนี้ยจะกลายเป็นว่ามาเพิ่มให้เราสามารถได้ตัวละครพวกนี้ในแค่การทำ mission ทุกคนอันนี้คือน่าสนใจมากนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะแจกกี่ดาวเหมือนกันนะครับแต่ตัวละครพวกนี้ดีทั้งนั้นเลยนะฮะไม่พอนะฮะจุดที่เด่นมากๆก็คือข้างล่างนี้เลยทุกคนเรามีการเพิ่ม C Power ให้กับสามตัวละครดังดังต่อไปนี้ด้วยนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวนี้คือผมยังไม่มีเลยด้วยซ้ำนะทุกคนนะเออเดี๋ยวผมคงต้องไปทำ mission นี้ด้วยละมั้งนะฮะนั่นก็คือ Super Saiyan Goku จากภาคนาเมกนั่นเองนะครับมีแจกแบบนี้เลยโอ้โหแจกถึงตัว แอล เอฟ เลยนะทุกคนนะ perfect มากแล้วก็มีโกคูมินินะครับจากภาคไดมาตัวละครที่ดีมากๆแล้วก็บาด็อกนะครับจากภาค movie ก็เด็ดเลยนะครับมีให้มาเป็นของฟรีก็แน่นอนยินดีอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเงื่อนไขภารกิจคืออะไรนะครับเดี๋ยวคงต้องลองไปเช็คอีกทีนะฮะส่วนเรื่องของตัวละคร Event Exclusive เนี่ยทุกคน Event Exclusive ก็คือพวกตัวละคร Free to Play ทั้งหลายเรื่องของตัวละคร Event Exclusive หลายตัวที่คือก่อนหน้านี้มันต้องฟาร์มใน Event ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเขาจะจบอีเวนต์พวกนั้นแล้วนะฮะเขาก็เลยจะตอนนี้จะมีการในอนาคตเนี่ยจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเพื่อที่จะเป็นการรับตัวละคร ของพวกตัวที่เป็นอ่า event limited ทั้งหลายนะครับทุกคนก่อนหน้านี้คือเราจะฟาร์มได้จาก iMode Full Power ใช่ไหมทุกคน Exchange Shop หรือว่า Rare Medal อะไรเงี้ยนะฮะแต่ตอนนี้เห็นเขาว่าจะมีอีเวนต์จำกัดเวลาใหม่มานะครับทุกคนเดี๋ยวก็ต้องรอดูเนาะเรื่องของตัว Free to Play ทั้งหลายแล้วก็เรื่อง Job Request Adjustment อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ Daily Login เนาะไม่มีอะไรอันนี้คือผมพูดไปแล้วในช่วงของอ่าในตอนที่อ่านเรื่องของจดหมายนะครับเดี๋ยวผมเอาที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะของที่มันเพิ่มเข้ามาในตอนนี้จริงๆนะครับ เรื่องของ Line Up อ่าตู้สุ่มกาชาเนี่ยทุกคนอันนี้เดี๋ยวผมไปว่ากันอีกทีแต่ผมมีคลิปสุ่มดีไหมก่อนหน้านี้แล้วนะครับทุกคนก็คือบอกถึงทุกตู้แล้วนะครับ แล้วก็มีเซนไค Awakening Booster นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขาลบเรื่อง Soul Boost ต่างๆออกไปใช่ไหมไอ ไอเรื่อง ไอ soul สำหรับเซนไคมันก็จะหายไปด้วยนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีระบบเป็น Awakening Booster นะครับทุกคนที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้ ซึ่งจะเป็น mission แล้วก็เป็นรางวัล mission ที่ปรับให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้คนสามารถใช้เซนไค Awakening ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมต้องไปลองเองนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็มีเรื่องการปรับ mission ต่างๆนะฮะ อันนี้ก็เงื่อนไขและแล้วก็รางวัลของ Beginner Mission Go for it Intermediate Mission เนี่ยก็มีการเปลี่ยนไป แล้วก็ mission ที่เกี่ยวกับ Soul Boost ทั้งหมดก็จบลงนะฮะทุกคนอันนี้คือเรื่องน่าเศร้าที่สุดแล้วนะฮะไม่รู้ว่ามีอะไรมาแทนไหมเดี๋ยวอ่านไปเรื่อยอาจจะรู้นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มเรื่องอ่า mission ประเภท too uh, long ago there was a small encounter นะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็อัปเดตอื่นๆ ก็คือตอนนี้ Energy Ticket แล้วก็ อี เอ็น Tanks เนี่ยจะไม่สามารถแลกได้แล้ว ต่อไปก็คือเงื่อนไขเรื่องการ unlock ของ Event แล้วก็ Content เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป อ่าฮะ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะมีการอัปเดตคอนเทนต์อื่นๆนะโบนัส Battle อี เอ็กซ์ พี ก็หายไปแล้วด้วยนะครับ นี่ก็คืออัปเดตประมาณทั้งหมดเลยทุกคนเยอะมากนะครับ เรียกว่าเป็นอัปเดตใหญ่จริงๆ แต่เห็นโอ้ผมรู้สึกว่าตอนเลื่อนไอเนี่ยดูลื่นขึ้นนะทุกคนน่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการปรับ ยู ไอ ของเขานะนะครับ ลายตานิดนึงขออภัยด้วยนะฮะ ก็นี่ก็คือการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ หกจุดศูนย์จุดศูนย์ นั่นเองนะครับทุกคนคือบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ การเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่างรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการต่อสู้ด้วยนะครับ อยากเห็นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวคงจะได้ลองทดลอง พี วี พี กันดูนะครับ ว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้ว ตัวละครที่มันคอมโบยาวๆทั้งหลายเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้คือหน้าตัวละครนะครับ
スーパーサイヤ人ごの力
โอเค หน้าก็เปลี่ยนไป
見せてやる。
พอสมควรเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนธีมเป็นเป็นขาวเป็นดำได้ทุกคนเท่าที่เขาโปรโมทนะ โอเค หาไม่เจอครับทุกคนเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่า เรามาดูตรงนี้กันทุกคนหน้าอัปเกรดนะฮะ จะเห็นว่า Soul Boost หายไปแล้วนะครับ จะยังมี training อยู่นะฮะ training นี่ก็หน้าตาเหมือนเดิมนะครับทุกคนคืออันนี้คือเพราะเขาเอาโหมดเรื่องของอ่าโหมดฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องพึ่งตรงนี้มากขึ้นนะ ทุกคนดูจากลักษณะนะครับในการอัพเวลตัวละครเนี่ย ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรที่ผมชอบสักเท่าไหร่เนาะอยากใช้ Energy แล้วก็ skip แล้วก็อัพเวลน่าจะง่ายกว่าเร็วกว่านะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะสำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วมาตรงนี้สบายมากนะครับ แล้วก็ Art Boost นะครับ Art Boost เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกคนมันจะมันก็ยังเป็นไอหินนี้อยู่นะครับ แต่จะเห็นว่าคือจะใช้เป็นไอ soul แบบนี้แบบเดียวนะครับ คือ soul ตอนนี้มันจะอย่างที่เราเห็นนะทุกคนนะมันจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันเหลือแค่อย่างเดียวแล้วนะครับ ไม่มีไม่มีแบบอของ Equipment แยกกันหรืออะไรเงี้ยนะครับ แบบเดียวใช้ได้หมดอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งของการอัปเกรดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Equipment นะครับ Equipment เนี่ยการ อัปเกรดเนี่ยทุกคนหรือว่า re-upgrade เนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูเลยนะครับ ว่าสมมติว่าผม re-upgrade อันนี้อ่ะเนี่ยมันก็จะใช้เป็นอันนี้แทนละนะครับ ก็ดู how to get ง่ายดีนะครับ ก็ดู clean ดีนะครับทุกคน โอเค ส่วนหน้าอัปเกรดเนี่ยทุกคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย R Super อี พี ยังอยู่นะนะครับ ยังไม่หายไปเนาะไหนว่าไหนว่าจะหายไปนะฮะแต่ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยเรื่อง Bonus Battle เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทุกคนจะเหลือแค่ สาม ขั้นเท่านั้นนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่มันมีเท่าไหร่นะเจ็ด หก หรือเจ็ดนี่แหละนะครับ ทุกคนจะเหลือแค่ สาม เท่านั้นก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้น คือโดยรวมก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเลยทุกคนนะ มันจะได้แบบมีอะไรแบบ fresh fresh บ้างนะทุกคนนะ ได้มีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมชอบตอนหน้าสลับตรงนี้นะ สวยมากนะทุกคนเนี่ย แต่อาจจะทำไมมันโหลดเข้าหน้าสุ่มกาชาช้าจังนะฮะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยนะครับ ก็คือมีแอนิเมชัน summon ใหม่ไหมคำตอบคือตอนนี้ยังไม่มีนะทุกคนนะ เท่าที่อัปเดตตอนนี้นะครับ ดูจากที่คนเขาไปอ่า Data Mine มาเนี่ยนะครับ ยังไม่เห็นเรื่องของแอนิเมชันใหม่นะครับ ช่วงฉลอง เจ็ด ปีอาจจะมีทุกคนก็รอลุ้นกันไปนะครับอ้อนี่ก็คือหน้าสุ่มกาชาใหม่นั่นเองนะครับ โอเค ก็น่าสนใจนะฮะทุกคนมาพร้อมตู้ใหม่ที่ผมบอกไปแล้วนั่นเองนะครับ เรื่องอ่าใครที่สงสัยเรื่องตู้ Start Dash นะทุกคนว่ามันโผล่ว่าไม่ใช่ผู้เล่นใหม่เนี่ยทุกคนคือกลายเป็นว่ามันไม่ใช่สำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะฮะสงสัยจะแบบอ่าฉลองไปเลยนะครับ อัพ patch ใหม่ก็คือให้ทุกคนมีเวลา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในการสุ่มตู้นี้เลยนะครับ เป็น Legend Limited สาม ตัวการันตีนะทุกคนนะ เป็นตู้เปิดได้ สาม ครั้งครั้งละพันนะครับ ก็ตัวละครดีๆทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมโอ้โหโหลดหน้านี้ช้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องไปโดดดาวน์โหลดออีกทีนะฮะทุกคน จะเห็นว่าอันนี้คือต้องไล่ดาวน์โหลดใหม่เลยนะฮะ คงจะต้องไปนั่งดาวน์โหลดอใหม่นะฮะ ก็ตู้นี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าผมก็ไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่นะ แต่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเปิดได้นะครับ ทุกคนมีตัวละครที่น่าสนใจเยอะ แต่ว่า แอล เอฟ ก็ไล่ไปเก่าพอสมควรเหมือนกันนะฮะ ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ นี่ก็คือหน้าสุ่มกาชานั่นเองนะครับ มีอันนี้แยกกันคืออะไร Revival Revival เนี่ยน่าจะหมายถึงตู้ rerun นะฮะทุกคนใช้เป็น keyword ฟื้นคืนชีพไปเลยนะฮะ งงมากนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ไม่ได้มีการปรับ rate อะไรพิเศษเนาะไหนขอขอขอดูนิดนึงเถอะนะครับ ไม่น่าหรอก ถ้าปรับ rate เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะทุกคน <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน ticket ก็ยังอยู่นะฮะ โอเค อ่ะไปดูหน้า พี วี พี กันนิดนึงนะครับ โอเค หน้า พี วี พี นี่คือทำใหม่เลยข้างหลังเนี่ย ฉากหลังเนี่ยมีการเห็นแบบ cutscene ของตัวละครนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ เท่ดีเหมือนกันนะ rank อยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ๋อ อยู่ข้างบนเลย อยู่ข้างบนนี่นะฮะ Battle Rank ห้าสิบหก นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยทุกคน God Tube อยู่จิ๋วๆนะ ก็เฮ้ยดูดีขึ้นนะจริงๆนะครับ Treasure Battle Training Battle Rating Match นะครับ ครบถ้วนสวยงามนะครับ อันนี้หน้านี้ผมชอบนะ โอเค ไปดูหน้าตัวละครกันหน่อย ตัวละครหน้าตัวละครรวมเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมเอาฟิลเตอร์ออกก่อน โอเค ก็เดี๋ยวปรับเป็น card number ก่อนนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ดูขาวๆอ่ะนั่นแหละมันปรับขาวดำได้ทุกคนแต่ผมคงต้องไปหาปุ่มก่อนที่หลังนะครับว่ามันปรับยังไงในจุดนี้นะฮะแต่คือก็ดูดูแบบมินิมอลมากขึ้นนะอ่ะดูมินิมอลแล้วกันนะทุกคนนะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของอ่าอีเวนต์ต่างๆเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรพิเศษไปมากนะครับทุกคนหรือไม่ได้อาจจะไม่ได้มีเพชรอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เพชรจะเริ่มเงียบแล้วนะครับอ่าอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดก็คืออ่าหมายเลขสิบแปดนะครับของภาค Tournament Power นะครับได้เซนไคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ Universe Left แน่นอนแล้วแหละนะฮะ Anniversary เรานะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ อัปเดต patch DBL ครั้งยิ่งใหญ่ ใครดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ